อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review Hub ของเราก่อนเริ่มต้นการรีวิว เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ BMW หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ บี Touring Motorcycle มอเตอร์ไซค์ทัวริงที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่หรูหราสะดวกสบาย และเต็มไปด้วยสมรรถนะระดับสูงรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับผู้ที่หลงใหลการขี่ทางไกลพร้อมด้วย ดีไซน์ที่ผสมผสานความสปอร์ตและความพรีเมียมเข้าด้วยกัน BMW หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ บี มาพร้อมเครื่องยนต์ หก สูบเรียงขนาด หนึ่งหกสี่เก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุดที่ราว หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ถ่ายทอดพละกำลังได้อย่างราบรื่น และทรงพลังไม่ว่าจะเร่งแซงหรือวิ่งบนทางไกลก็สามารถตอบสนองได้อย่างมั่นใจเครื่องยนต์ถูกออกแบบ ให้มีการสั่นสะเทือนต่ำเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ตลอดเส้นทางการขับทางไกลจึงเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ในด้านดีไซน์ BMW หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ บี ถูกสร้างมาในสไตล์แบ็คที่ดูโฉบเฉี่ยวไฟ หน้าทรงทันสมัย เส้นสายตัวถังให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และสง่างามมาพร้อมกระจกบังลมขนาดใหญ่ ที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ตามความต้องการเพิ่มความสะดวกในการเดินทางในทุกสภาพอากาศขณะที่เบาะนั่งถูกออกแบบ ให้รองรับทั้งผู้ขี่และผู้โดยสารได้อย่างสบายทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อยล้า ระบบช่วงล่างและการควบคุมเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์โช้คหน้าแบบ Duolever และโช้คหลัง Paralever ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ช่วยให้การขับขี่มั่นคง และแม่นยำไม่ว่าจะเข้าโค้งหรือวิ่งบนทางตรงก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจนอกจากนี้ยังมีระบบ Dynamic อี เอส เอ ที่สามารถปรับการทำงานของช่วงล่างได้อัตโนมัติตามสภาพถนนทำให้ผู้ขี่รู้สึกปลอดภัยและนุ่มนวลในทุกเส้นทาง ด้านเทคโนโลยี BMW หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ บี มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน หน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ได้ระบบเสียงคุณภาพสูงที่ติดตั้งมากับตัวรถมอบความบันเทิงตลอดการเดินทางรวมไปถึงระบบช่วยเหลือการขี่ขั้นสูงเช่น Cruise Control เอ บี เอส Pro Traction Control และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันสิ่งเหล่านี้ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกและความมั่นใจ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล พร้อมสัมผัสความหรูหรา BMW หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ บี ถือเป็นมอเตอร์ไซค์ทัวริงที่ตอบโจทย์อย่างแท้จริง ด้วยสมรรถนะที่ทรงพลังดีไซน์ที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัย และความสะดวกสบายในทุกการเดินทางหากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมจะพาคุณไปทุกเส้นทางอย่างมีสไตล์รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตาม Auto Review Hub เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุด ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ในอนาคตขอบคุณที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป